สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ สอง เดือนพฤษภาคมสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้อง Signal ทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลย วี ที Market กับโปรโมชั่นใหม่ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ Forex for You นะครับตั้งทุนตอนนี้มีโปรโมชั่นใหม่แล้วเทรดดีมีรางวัลใครสนใจลุ้นรับรางวัลมูลค่ารวมกว่า ห้าหมื่น ยู เอส ดอลลาร์เลยต้องรีบกันหน่อยแล้วนะ เอ็กซ์ เอ็ม เปิดบัญชีวันนี้รับรับฟรีทันทีเลย สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ สวัสดีนักลงทุนครับผมสรุปข่าวเช้ากับกระผมครูเปานะ วันนี้เป็นวันที่ สอง เดือนพฤษภาคมนะครับ ก็ขึ้นเดือนใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สถานะตลาดก็แดงตั้งแต่เช้าเลย โดยเฉพาะสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงอย่างดัชนีฟิวเจอร์สของสหรัฐนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ NASDAQ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย โดยสาเหตุหลักๆก็มาจากเรื่องเดิมแล้วก็เรื่องเดียวเลย คือเรื่องของความวิตกกังวลในการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐครับยังคงสร้างแรงกดดันให้กับสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงอย่างบรรดาสกุลเงินหลักของเราด้วยเหมือนกัน ส่วนสกุลเงิน Japanese Yen นะครับปรับตัวอ่อนค่าอีกแล้วในช่วงเช้าวันนี้สืบเนื่องจากว่ายิวสิบปีมีการขยับปรับตัวสูงขึ้น ราคาน้ำมันดิบได้รับแรงกดดันจากข่าวที่ว่าทางปักกิ่งเนี่ยได้เริ่มมีการใช้มาตรการจำกัดแล้วนะครับตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับก็เลยส่งผลทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยมีการปรับตัวร่วงลงมาเลยตั้งแต่แท่งเทียนตอนประมาณตีห้านะครับนักทุนตีห้านี่ก็ไหลลงมาเลยครับทุกท่านประมาณนี้ แล้วก็มีการขยับปรับตัวร่วงลงมาจนถึงปัจจุบันเลยล่ะ เคลื่อนไหวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามจุดหกเก้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ ถ้าเป็นราคาน้ำมัน spot ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสองจุดแปด ยู เค Oil ราคาน้ำมันดิบ Brent อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าจุดเก้าหนึ่ง ราคาของ Bitcoin แล้วก็ Ethereum นะครับแม้ว่าจะมีแท่งเทียนขาขึ้น แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะขึ้นได้นะครับ เนื่องจากว่ายังคงมีแรงกดดันจากปัจจัยการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐเช่นเดียวกันกับดัชนีในตลาด Wall Street เลยครับ ทีนี้นักทุนเราพาทุกท่านไปดูราคาทองคำราคาทองคำเนี่ยคือวันศุกร์ปิดตัวไปค่อนข้างขออภัยครับไม่ใช่ปิดตัวสิ วันศุกร์เนี่ยขึ้นไปทำไฮอยู่แถวๆประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า กว่าๆเกือบจะ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ หลังจากนั้นก็มีการปรับตัวย่อลงมาครับจนถึงแท่งเทียนปัจจุบันที่เคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ก็ถือว่าเป็นการดับความฝันของฝั่งขาบายกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าตลาดได้สะท้อนให้เราเห็นแล้วว่ายังคงมีความวิตกกังวล และก็ความไม่แน่นอนเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐ ทีนี้บางคนถามต่อคุณแล้วแบบนี้เขาจะฟื้นได้หรือเปล่าครับถ้าเกิดว่ายังคงเคลื่อนไหวต่ำกว่าระดับ หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ แบบนี้นะครับนักทุนเราคงจะต้องรอดูข่าวแล้วก็การแถลงของธนาคารกลางสหรัฐแล้วล่ะว่าเขาจะให้มุมมองเป็นอย่างไร การที่จะมีการปรับเปลี่ยนใช้นโยบายการเงินแบบตึงตัวแบบนี้ มีการถอนสภาพคล่อง ลดขนาดบัญชีงบดุลเป็นครั้งแรกแบบนี้เนี่ยเขาจะทำเยอะเกินกว่าที่เขาบอกเอาไว้หรือเปล่า ถ้าหากว่าเฟดพูดประโยคนึงขึ้นมาว่า โอเคครับ เราจะทำการเริ่มลดขนาดบัญชีงบดุลนะ แล้วก็มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย แต่เราก็มีความเชื่อมั่นว่าตลาดเนี่ยยังคงอยู่ในสภาวะที่แข็งแกร่ง แล้วก็สามารถรับมือกับการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินได้ แล้วถ้าตลาดมองดูแล้วว่าเฟดเนี่ยไม่ได้มีการลดขนาดบัญชีงบดุลที่เยอะเกินกว่าที่ตลาดเคยรับรู้มาก่อน เราจะเห็นนะครับการปรับฐานของดัชนีดอลลาร์ก็ได้ แล้วก็การฟื้นตัวของดัชนีหุ้นรวมไปถึงราคาทองคำแล้วก็คริปโตเคอเรนซี แต่ต้องบอกกับนักลงทุนไว้ก่อนนะครับ นี่เป็นเพียงเหตุการณ์สมมุติเท่านั้นที่อาจจะเกิดขึ้น ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาสรุปอีกทีหนึ่งในช่วงประมาณวันพุธครับผม และนี่ก็คือการสรุปข่าวเช้าทั้งหมด สวัสดีครับ